สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาทำภาพสีให้เป็นภาพขาวดำในโปรแกรม Photoshop นะครับ ครับ ก่อนอื่นคลิกไปที่ไฟล์ครับ แล้วก็ Open File ครับ ก็เลือกไฟล์ภาพที่ต้องการทำเป็นภาพขาวดำนะครับ ครับ ได้ภาพมาแล้วครับ ก็คลิกไปที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ใช้คำสั่ง Black and White นะครับ มันก็จะขึ้นหน้าต่าง Black and White มาให้เรานะครับ เลือกสีตามที่ต้องการนะครับสำหรับภาพนี้นะครับ ผมก็จะเลือกสีแดงไปตรงที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สีเหลือง หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สีเขียว สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สีฟ้า หกสิบเปอร์เซ็นต์ สีน้ำเงิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สีชมพู แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็กดโอเคเลยครับ ครับ แล้วก็มาคลิกขวาที่ layer ภาพนะครับ แล้วก็ใช้คำสั่ง Flatten ครับ ครับ มันก็จะรวม layer ให้เราเป็น layer เดียวนะครับ แล้วก็จะได้ภาพขาวดำที่นำไปใช้ได้ครับ ครับสำหรับวันนี้ ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ